ทำอย่างไรให้รักยืนยาวไม่ให้รักหมดโปรโมชั่น ความรักของผู้หญิงเริ่มต้นจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่ความรักของผู้ชายกลับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนับถอยหลังไปจนถึงศูนย์ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ให้ความรักของเขาที่มีต่อเราไม่ลดน้อยลงไป ซึ่งมีหลายวิธีที่ทำให้รักกันนานๆ เช่น คบกันต้องไว้ใจกัน ไม่ควรจับผิดกัน ไม่โกหกกัน เสมอต้นเสมอปลาย มีเซอร์ไพรส์กันบ้าง หึงแต่พอดี ไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่เป็นของตาย และไม่มองอีกฝ่ายเป็นของตาย วันนี้ Crissy Amazing Channel จะนำหัวข้อที่คิดว่าสำคัญมาพูดกัน คือ รักที่ตัวตนของเขา ในช่วงเริ่มต้นของความรัก คุณสาวๆ อาจจะมองข้ามความเป็นตัวตนของเขาไป และเลือกมองแต่สิ่งดีๆ มองแต่สิ่งที่คุณอยากมอง โดยลืมด้านที่ไม่ดีของเขาไป แต่อยากให้คุณเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบตามที่คุณต้องการ อย่างเช่น เขาเป็นคนแต่งตัวสบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีน แต่คุณก็คิดว่าอยากให้เขาแต่งตัวดีๆ เพื่อจะได้เข้าสังคมในกลุ่มของเพื่อนของคุณได้ สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่ย่อมส่งผลต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างแน่นอน ดังนั้นคุณต้องรักเขาอย่างที่เขาเป็น อย่าเรียกร้องและแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไป ในระยะที่เพิ่งคบหากันไม่นาน อาจจะยังไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้น แต่ส่วนใหญ่คู่ที่คบกันเป็นระยะเวลานาน ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง แต่ส่วนมากมักจะเป็นฝ่ายหญิง มักเริ่มเรียกร้องจากอีกฝ่ายมากขึ้น อย่างเช่น บังคับให้เขาต้องโทรศัพท์หาคุณทุกคืนก่อนเข้านอน หรือคุณเริ่มรู้สึกว่าคบกันมาตั้งนานแล้ว แต่เขายังไม่พูดคุยเรื่องแผนการในอนาคตร่วมกันกับคุณสักที บางครั้งเขาอาจจะทำตัวตามปกติ เหมือนตั้งแต่ตอนเริ่มคบกับคุณใหม่ๆ แต่คุณเองที่เริ่มเรียกร้องแสดงความเป็นเจ้าของ ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขามากเกินไป สิ่งเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อความรักและความสัมพันธ์ของพวกคุณ ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลง จงเข้าใจความเป็นจริงของโลกในข้อนี้ โดยเฉพาะเวลาเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น ช่วงแรกๆที่เขาจีบคุณ เขาอาจจะขับรถไปรับไปส่งคุณที่บ้านทุกวัน แต่เมื่อคบกันไปนานๆ ต้องเข้าใจว่าเขาอาจมีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้น จนทำให้ไม่มีเวลามาดูแลเอาใจใส่คุณเหมือนเดิม หรืออย่างสมัยก่อน ตอนเป็นแฟนกันใหม่ๆ คุณกับเขาโทรศัพท์ข้ามวันข้ามคืนแบบไม่รู้สึกเบื่อ แต่พอรู้จักและคุยกันบ่อยๆ เขาอาจโทรศัพท์หาคุณเพียงวันละครั้ง เพราะคุณกับเขามีการพูดคุยสนิทสนม จนรู้และเข้าใจเรื่องราวต่างๆดีขึ้น ดังนั้นทำความเข้าใจว่าทุกอย่างย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ดูแลตัวเองอยู่เสมอ ต้องยอมรับว่าความสวยงามทำให้รู้สึกสบายตาสบายใจ คุณควรจำวันแรกที่คุณพบกับเขาให้ได้ว่า ในวันนั้นคุณเตรียมความพร้อมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเต็มที่ขนาดไหน และอย่าปล่อยให้ความประทับใจในวันนั้นกลายเป็นเพียงวันเวลาที่ผ่านเลยไป เพราะสาวๆส่วนใหญ่เมื่อมีคนรักแล้วมักทำตัวเป็นของตาย ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจากสาวหน้าใสกลายเป็นสาวหน้าโทรม จากหุ่นเอวบางร่างน้อยกลายเป็นคุณป้าหุ่นหมี จากเคยที่พิถีพิถันเลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่ ก็หันมาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนสวมรองเท้าแตะทุกครั้ง แล้วก็ยังเถียงว่าตัวตนจริงๆของฉันเป็นแบบนี้ แต่คุณต้องเข้าใจว่าใครๆก็อยากเห็นภาพที่สวยงาม โดยเฉพาะแฟนหนุ่มของคุณที่ยังจำภาพวันแรกที่พบคุณได้ และเชื่อว่าเขาต้องการเห็นคุณดูดีไปตลอด และข้อที่สำคัญคือต้องมีความเคารพและให้เกียรติกัน คือต้องมีเส้นแบ่งระหว่างคุณกับเขาที่เรียกว่า boundary เพราะทุกเกิดจากความสัมพันธ์ ความรักและความสัมพันธ์ทำให้เกิดความอึดอัดไม่สบายใจ เพราะต่างคนต่างล้ำเส้นกัน เช่น เขาล้ำเส้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ยอม ยอมให้ล้ำ ต่างคนต่างไม่มี หาความพอดีไม่ได้ เส้นสบายใจเลยไม่มี จึงทำให้เกิดทุกข์ พื้นฐานของการไม่ล้ำเส้นกันและกันคือ ต้องเข้าใจตัวเองว่าฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร เพื่อสื่อสารให้ถูกว่าสิ่งไหนที่คุณสบายใจ สื่อสารออกไปให้เขาได้รับรู้ ซึ่งคุณจะต้องมีและต้องเคารพและให้เกียรติ boundary ของเขาด้วย ถึงจะคบกันยืด เมื่อคุณมีรักแล้ว คุณควรที่จะได้มีความสุขมากกว่าทุกข์ Crissy Amazing Channel ขอเป็นกำลังใจให้สาวๆทุกท่านที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว หรือเพิ่งเริ่มมีความรัก ขอให้มีแต่ความสุขและรักษาความรักที่ดีให้ยาวนานตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Crissy Amazing Channel ในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก iDo วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ